ถามคุณลุงท่านหนึ่งเป็นชาวมอร์แกนเลยนะถามว่าทำไมคุณลุงไม่ตั้งหลักปักฐานอย่างที่คนในเมืองอย่างพวกเราทำทำไมต้องแบบล่องเรือไปเนี่ยคุณลุงตอบพี่ว่าคนที่ไม่เดินทางอ่ะ คือคนที่ตายไปแล้ว ได้ยินบ่อยครับคำนี้ได้ยินบ่อยจากลูกค้าเวลาเราไปคุยนะครับจากลูกทัวร์นะจริงๆต้องมองอย่างนี้ครับการทำงานกับการท่องเที่ยวเองเนี่ยมันไม่เหมือนกันเวลาเราไปเที่ยวเราไม่ต้องคิดอะไรมากครับคือเราพาตัวเองไปหาความสุขไปท่องเที่ยวไม่ต้องวางแผนอะไรมากมายได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆด้วยตัวของเราเองมีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นมันคือเรื่องของตัวเรานะครับผมการทำงานเนี่ยเราต้องคำนึงถึงทุกอย่างเลยของผู้เดินทางครับตั้งแต่ที่สนามบินเลยบินไปจะเกิดเหตุการณ์อะไรไหมคือการเดินทางในการทำงานเนี่ย
อ่า
มันคืองานของปัญหาครับออกจากบ้านคุณเจอปัญหาแน่นอนไม่ว่าจะเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องคิดทางแก้ในหัวเนี่ยจะคิดอยู่ตลอดเวลาไม่มี เรียกว่าทุกวันในการเดินทางไม่มีได้พักเลยกินทีหลังครับนอนหลังตื่นก่อนครับคิดทุกอย่างพรุ่งนี้พาหนะพร้อมไหมต้องวางแผนต้องโทรคุยต้องประสานงานทุกอย่างถ้าเกิดปัญหา
อ่า
เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับเครื่องบินเกี่ยวกับเส้นทางเกี่ยวกับสภาพอากาศเราจะมีแผน1 2 3ยังไงทุกอย่างจะอยู่ในหัวหมดเลย
อ๋อ
มันเหมือนเป็นการจินตนาการ คิดตลอดเวลาว่าถ้าเกิดปัญหานั้นขึ้นปัญหานี้ขึ้นเราจะทำยังไง
แล้วถ้า
นั่นคือรูปแบบของการทำงาน
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมอยากรู้ว่า
ครับ
การทำงานเป็นไกด์ของพี่ตั๊กใช่ไหมได้ไปเที่ยวแล้วการไปเที่ยวของพี่ตั๊กแบบจริงๆจังๆเลยเนี่ย
ครับผม
ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่แบบไม่ใช่เป็นไกด์อะครับ
โอ้โหนานมากแล้วนะตั้งแต่ ก็นับถ้าตั้งแต่โควิดมาก็มีครั้งนี้แหละครับที่ได้ออกไปเที่ยวกัน มีทุกครั้งครับมีทุกครั้งไม่ว่าจะเรื่องการทำงานเมื่อกี้บอกว่าการทำงานมีปัญหานู่นนี่นั่นใช่ไหมครับแต่มันก็คือความสุขอย่างหนึ่งมันคือการท่องเที่ยวในอีกรูปแบบหนึ่งในโลกของการทำงาน ส่วนการท่องเที่ยวในโลกของเราพาตัวเองไปเที่ยวเราก็มีความสุขในอีกรูปแบบหนึ่งแต่มีความสุขทั้งสองอย่างครับผม
อืม
มีความสุขทั้งสองอย่าง
โหฟังพี่ตั๊กพูดมาถึงตรงนี้คือดูพี่ตั๊กมีความภาคภูมิใจในตัวเองเหมือนกันนะที่
ครับ
ได้ออกไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆและได้ ไปเที่ยวแบบเป็นงานด้วยออกไปเที่ยวในแบบของตัวเองด้วย
ครับ ภาคภูมิใจครับในสองส่วนที่แยกจากกันนะเราภาคภูมิใจในส่วนของการทำงานคือเราได้พาผู้คนเนี่ยครับไปเที่ยวไปเห็นในสิ่งที่เขาอยากเห็น
อืม
หรือสิ่งที่เราอยากให้เขาเห็นเราได้นำเสนอได้อะไรเราก็รู้สึกภูมิใจในหน้าที่ของเราที่พาเขาไปมีความสุข
อืม
ครับอีกหน้าที่หนึ่งก็คือหน้าที่การพาตัวเองไปเที่ยวให้มีความสุขเราก็ภูมิใจที่เราได้เลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองใช่ไหมครับวัยรุ่นตอนวัยรุ่นเราอาจจะจำกัด ด้วยงบประมาณด้วยอะไรหลายๆอย่างแต่เรามีเวลาเยอะเนี่ยเราก็โบกรถอะไรไปเรื่อยเราไม่ค่อยคำนึงถึงความปลอดภัยนั่นคือชีวิตในช่วงวัยรุ่นพอเราโตมาเรามีกำลังทรัพย์มากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกพาหนะในการเดินทางได้ดีที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยนะครับผมสะดวกสบายกับเรามากขึ้นครับไปกลับโดยที่เราไม่ต้องมากังวลเรื่องนี้ เพราะว่าเราต้องมีความรับผิดชอบในเรื่องของเวลาที่ค่อนข้างจำกัดของเรานะครับในตอนโตเนี่ยมันเลยทำให้พี่มีความสุขทุกครั้งในการเดินทาง ให้ทุกท่านลองคิดดูนิดนึงนะครับผมทุกท่านมีงานมีการทำที่ต่างกันนะครับบางคนอาจจะทำงานเพื่อตัวเองบางคนอาจจะทำงานเพื่อคนอื่นอยู่นะครับแต่สิ่งที่อยากให้ทุกคนได้ลองคิดทบทวนดูก็คืออย่าลืม ความสุขของตัวเองนะครับพาตัวเองออกเดินทางออกจากสิ่งที่เราทำบ่อยๆออกจากอะไรบ้างไปเพื่อไปค้นพบสิ่งใหม่ๆท่านอาจจะ เจอความสุขอย่างที่ผมเจอก็ความสุขจากการเดินทางความสุขจากสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำอย่างเงี้ยครับผมอยากให้ทุกท่านได้ลองดูครับ